โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม vindictusเซิฟ NA กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมมาวันนี้นะฮะ ไม่ได้มาเล่นนะครับผม เพียงแต่ว่าจะมาบอกว่ากิจกรรมแจกชุดฟรีมาอีกแล้วครับท่าน ใช่มาอีกแล้วนะผมกิจกรรมแจกชุดฟรีนี้นะฮะ จะเป็นเหมือนกับกิจกรรมครั้งที่ผ่านๆมานั่นก็คือเกมริม Second Flash Check In นะครับผมก็คือเข้ามา login วันละ 1 ชั่วโมงก็พอ และแน่นอนนะผมทุกๆ 30 นาที เราจะได้ดามากัส 1 ก้อนนะครับผมมีทั้งหมด 5 อันตอน 1 ID นะครับผมนะกิจกรรมเนี้ยมันเพิ่งมาเมื่อวันที่ 17 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ก็คือเมื่อวานวันนี้วันที่ 18 นะผมที่ผมอัดอยู่ แต่ผมก็พลาดไป 1 ไม่เป็นไร เราก็ใช้เงินก็ได้นะฮะ โอเค อ่ะเพื่อเช็คเสร็จเราได้วันแรกนะ มันจะให้ตั๋วประมาณว่าถ้าสมมุติว่าวันที่ 2 เนี้ยผมพลาดไป เราก็ใช้ตั๋วนี้แหละ เพื่อเช็คผ่านได้เลยนะครับผมใช้ตั๋วมันใช้ยังไงวะไอ้ผมก็ลืม ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าอ่ะผมใช้เงินนี่แหละ ในการเช็คแฟตนี่แหละ โอเคนะผมต่อไป มาดูกันซิว่าแต่ละวันมันจะแจกอะไรให้เราบ้างนะผม เริ่มจากวันที่ 27 เอาเฉพาะกล่องแดงนะ 27 นี้จะเป็น Premium Armor Enchant Rune เหรอ กันแตกเหรอ หรือสักอย่างหนึ่งนะฮะ อันนี้มันแจกปกติแล้วนะผม โอเคนะฮะไปเราเข้าไปดูหน้าเว็บกันดีกว่า เพราะว่าหน้าเว็บจะบอกละเอียดกว่านะครับผม ไป เมื่อเปิดหน้าเว็บขึ้นมาตามนี้นะฮะ มีตารางอะไรนู่นนี่นั่นของเขานั่นแหละอ๋อ มันส่งให้ทางอีเมลใช่ไหมอ๋อ มีหน้าล่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้รับนะฮะพลาดพลาดพลาดมา อันเนี้ยมันมีตารางบอกอยู่นะครับผมว่าแต่ละวันเราจะได้อะไรละเอียดอยู่นะฮะ แต่ผมอยากจะรู้ว่าไอ้กล่องแดงนั้นมันมีอะไรบ้าง เราก็มาดูกันนะครับผม โอเค เริ่มจากเช็คครั้งที่ 54 นะครับผม เราจะได้ปีกครับผม ปีกผีเสื้อ ซึ่งอีเวนท์ที่แล้วใครพลาดปีกผีเสื้อ อีเวนต์นี้มันก็กลับมาให้เรานะฮะ นี่วันที่ 54 นะฮะ หมายถึงเช็คนะผม เช็คแฟตวันที่ 54 เอาไปเลยปีก ต่อไปเช็คที่ 110 เอา pet ไปเลย หรือสัตว์เลี้ยงนั่นแหละครับผม เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ limited นะฮะ ต่อไปเช็คที่ 116 อารมณ์คล้ายๆว่าเป็นกระเป๋าใช่ไหม เหมือนกับเอาเป็นว่ามันเป็นหมีที่ติดตัวเราที่มันเหมือนกับกระเป๋าหมีที่ผมได้มาตอนนั้นนั่นแหละนะครับผมนะโอเคนะ เช็คที่ 117 นะฮะ มันแจก tail ก็คือแจกหางนั่นแหละ แต่ครั้งนี้มันแจกหางเป็นเหมือนหางเซอร์คิวนะครับผม น่ารักซะไม่มีนะฮะ การแจกหาง มันบอกว่าหางนะ ไม่ใช่ชุดนะ ต่อไปเช็คที่ 118 แน่นอนนะผมมาทุกครั้งใครที่อยากมีไฟติดอาวุธก็เช็คที่ 118 นะผม Primal Flame Pack Box นะฮะ เท่าที่เห็นก็น่าจะสามารถใส่ได้ทุกอาวุธนั่นแหละนะครับผม ต่อไปเช็คที่ 119 119 นี้อ๋อ4วันสุดท้ายมันแจกรวดเลยนี่ว่าเช็คที่ 119 นะผมก็เช็คสุดท้ายแล้วล่ะ แจกชุดตามที่เห็นนี่แหละนะครับผมก็น่าจะเป็นเซตเดิมของกิจกรรมที่แล้วที่น่าจะเพิ่มมาน่าจะเป็นชุดบันนี่หรือเปล่าวะ กิจกรรมที่แล้วผมไม่แน่ใจว่าชุดบันนี่มันมีไหมนะ แต่เพื่อนผมมันบอกว่ามันเอาชุดบันนี่เข้ามาก็แสดงว่ามันน่าจะเป็นชุดใหม่ของกิจกรรมนี้นะ ชุดเก่าแล้วแต่มันยัดมาในกิจกรรมนี้ดีกว่า พูดอย่างนี้นะ โอเคนะ โอเคครับ ในเมื่อเราพาไปดูกิจกรรมแล้ว ยังไม่จบนะฮะ มันยังมีอีกหนึ่งอันที่อัปเดตเข้ามา นั่นก็คือทรงผมครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู แต่ก่อนหน้านั้น การที่เราจะรู้ว่าชุดเหมาะไม่เหมาะต้องถอด ขออนุญาตถอดแล้วกันฮะ เพื่อที่ให้มันเห็นสรีระได้ชัดเจนขึ้นนะผม ส่วนแน่นอน อันนี้ก็ปิดด้วยอะ แต่ทรงผมนี้ถามว่าเหมาะกับตัวไหน ขอตอบได้ทันควันเลยว่าเหมาะกับน้องรีทอ ถ้าถามว่าทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น คอยดูแล้วกันนะครับผม ยังไงน้องลิต้าผมก็น่ารักเหมือนเดิม น้อง Eire นั่นแหละนะฮะ จึ๊บ นี่ แบบจีนเลยแหละ ทรงผมยาวน่ารัก แน่นอนว่าสีผมเป็นสี limited ด้วยเช่นกัน มาทั้งหมด4สีแต่เป็นโทนสีเขียวนะครับผม แต่ดันมีสีฟ้าเข้ามาด้วยเว้ย โอ้โห แน่นอนว่า ถ้าถามผมว่าผมจะเอาไหม ไม่ปฏิเสธครับ ไอ้ติ่งนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ บอกไว้เผื่อผู้เล่นใหม่นะฮะ <laughs> โอเค ซื้อเลยแล้วกัน พรีเมียม โอเค ผมมีคัมภีร์พรีเมียมอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็สามารถดึงมาได้เลยนะ โอเคนะครับผม หลังจากที่ดูแบบเซิร์ฟแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ เดี๋ยวใส่หูแมวปุ๊บ เฮ้ย ทำไปเล่นไปน้องน่ารักนะ ใครว่าไม่น่ารัก แต่ผมนี่แหละว่าน่ารักนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้องลีทอด้วย เดี๋ยว ระหว่างน้องลีกับน้อง Lynn เอาน้อง Lynn ก่อน เอาน้อง Lynn ก่อน ใจเย็นใจเย็น โอเค กลับมาแล้วครับผม ไหนดูซิ มันไม่เข้ากับน้องแฮะ ใช่ครับผม ทรงนี้ไม่เข้ากับน้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่เอา <laughs> ไม่เอาให้น้องนะฮะ ทรงน้องที่น้องใช้อยู่น่ารักแล้วนะครับผม ในเมื่อน้อง Lynn ทรงผมไม่เข้าแล้ว เราก็ต้องไปหาน้องลี น้องลีอยู่ไหน หรือว่ามันเป็นทรงของน้องลีวะ มันน่าจะใช่อ่ะ กับอลิชา เรายังไม่ได้ดูอลิชาเลยนี่หว่า ทรงเมื่อกี้มันน่าจะเหมาะนะ โอเค ไหนมาลองส่องดูซิกับทรงนี้ ชัดเลย มันทำทรงมาให้นาง ชัดเจนแจ่มแจ้ง ส่วนทรงผมตัดสินใจเลยแล้วกันนะผม ฟันโชะเลย เอาให้นาง แต่หน้าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ขออีกตัวละครหนึ่ง ผมอยากเห็นว่าถ้านางใส่จะสวยไหม นั่นก็คืออลิชา หรือน้องอลิชา พี่สาวของไอล่า โอเคมาแล้วครับผม ไหนดูซิ ทำไมกันนะ พอมาอยู่กับอลิชา ผมถึงมั่นใจว่าอยู่กับรีทอน่าจะดีกว่านะ แต่ไม่ใช่ว่านางไม่เข้านะ ถ้าอยากให้ทรงผมนี้เข้ากับนางจะต้องคิ้วเข้มกว่านี้ ใช่ ทุกตัวละครต้องคิ้วเข้มกว่านี้ ตัดสินใจแล้วเอาให้น้องรีทอนั่นแหละ เวลาน้องยิ้มนี่ โอ้โห ใจแทบจะละลายเลย ลิ้นเป็นอะไรลูกเมื่อกี้ โอเค เอาสีเดียวกับไอล่าผมนี่แหละนะ โอเค ซื้อเลยลูก ปึ๊บปึ๊บ ปิ้ง เงินหายไปกับตาอีกแล้ว เอาจริงๆนะครับผม ไอ้เรื่องทรงผมเนี่ย ผมไม่รู้นะฮะว่ามันมา patch ไหน patch นี้หรือ patch ที่แล้วก็ไม่รู้ <laughs> คือผมก็อย่างที่พูดนะฮะ พูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำแล้วย้ำอีกว่าผมไม่ใช่คนที่ตามอัปเดตตลอดเวลานะผม อันไหนอัปเดตที่น่าสนใจผมถึงจะเอามาพูดนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตามนั้นนะครับผม <laughs> ชุดกับหัวนี่ไม่เข้ากันเลย <laughs> โอเคผมนี่คือทั้งหมดของกิจกรรมที่มาใน patch นี้นะฮะ ส่วนตัวละครใหม่อีกไม่นานจะเข้าเซิร์ฟ NA แล้ว แต่ยังไม่มีกำหนดเพราะผมยังไม่เห็นข่าว ผมเลยยังบอกไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ